อ่ะมาถึงโจทย์ข้อที่ ยี่สิบสาม กันบ้างนะคะ วันพุธเนาะกลางสัปดาห์พอดีนะคะ ถ้าใครที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้หรือเพิ่งมาเจอเพจนี้นะคะ จริงๆเนี่ยพี่อ้อมจะบอกว่าเคยลงข้อสอบเกี่ยวกับเข้าม.หนึ่งไว้เยอะมากๆนะคะ ใน YouTube นะคะ สามารถไปดูได้ใช้ชื่อช่องคณิตศาสตร์ by chayaz เช่นเดียวกันนะคะ ชื่อเพจก็เนี่ยไปสามารถเข้าไปดูใน playlist ได้เลยนะคะ พี่อ้อมสร้างไว้เป็น playlist เนาะ มีทั้งบดินทร์สตรีวิทย์ศึกษานารีสามเสนต่างๆนะคะอย่างโจทย์ข้อ ยี่สิบสาม ข้อนี้นะ ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสมการนิดนึงนะคะ แต่ว่าจะเน้นไปเรื่องที่สมการอายุเนาะ คือมันจะเป็นโจทย์ปัญหา แล้วที่เราต้องทำเองก็คือการสร้างโจทย์ปัญหา การสร้างตัวแปรนะคะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสร้างตัวแปร เพราะว่าถ้าเราสร้างตัวแปรผิดปุ๊บ ตอนที่มันจะมาเป็นเป็นสมการนะคะ อันนั้นน่ะ ถ้าผิดปุ๊บก็คือผิดทันทีเลยนะคะ ต่อให้เราจะบอกว่าเราแก้สมการถูก แต่มันผิดมาตั้งแต่แรกอะยังไงก็คือแบบข้อนั้นก็จะเสียคะแนนไปฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเน้นกันที่การสร้างสมการจากโจทย์ปัญหานะคะ เรื่องการคำนวณอายุ อย่างโจทย์ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมิ่งมีอายุเป็นสามในสี่เท่าของอายุของขวัญ ถ้าปัจจุบันมิ่งมีอายุเป็นสิบห้าปี แล้วอีกสิบปีข้างหน้ามิ่งมีอายุเป็นกี่เท่าของขวัญ ซึ่งมันไม่น่าจะใช่จำนวนเต็มนะคะ เพราะนี่เลย ใน choice แต่ละ choice นะคะ ให้มาเป็นเศษส่วน ซึ่งจำนวนเท่าอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มนะ เป็นทศนิยมได้ เป็นเศษส่วนได้นะคะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะคำนวณออกมาแล้วแบบ เฮ้ย ได้ทศนิยมผิดหรือเปล่า ไม่ผิดนะคะ เป็นได้หมดเลย อ่ะ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กัน พี่อ้อมเคยสอนไว้นะคะ ในคลิปทุกคลิปเลยว่า ถ้าเป็นการคำนวณอายุ แนะนำว่าให้สร้างตาราง ย้ำนะ สร้างตารางนะคะ ปัจจุบัน อ่ะ เริ่มจากอดีต ปัจจุบัน อนาคต แล้วก็ดูว่าแต่ละข้อนะคะ พูดถึงใครบ้าง มีจำนวนคนกี่คนนะคะ อย่างข้อนี้ <coughs> เขา อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงเวลาก่อนละกัน ก็จะมีคำว่าปัจจุบันนะคะ <coughs> แล้วก็มีคำว่าอีกสิบปีข้างหน้า ก็แปลว่าช่วงเวลาที่เขาพูดถึงอ่ะไม่มีอดีตเนาะ มีแค่ปัจจุบันกับอนาคตนะคะ อ่ะ พี่อ้อมก็จะสร้างตารางแบบนี้ อ่ะ ปจบ ก็คือปัจจุบันนะคะ แล้วก็อนาคต อ่ะ คราวเนี้ยเราก็มาดูว่า อ่ะ แล้วโจทย์พูดถึงใครบ้าง มีคนกี่คนนะคะ ที่โจทย์พูดถึง อ่ะ คนแรกก็จะเป็นมิ่งนะคะ อีกคนนึงก็จะเป็นขวัญ อ่ะ มีแค่นี้เลยเนาะ คือมีมิ่งกับมีขวัญนะคะ นะพี่อ้อมก็สร้างตารางใส่ชื่อลงไปด้วย เพราะถ้าไม่ใส่เดี๋ยวเราจะงงนะคะว่าเราสร้างตัวแปรให้ใคร อ่ะ อันนี้ก็เป็นมิ่ง อันนี้เป็นขวัญ อ่า คราวนี้เขาบอกว่าปัจจุบันนะคะ มิ่งมีอายุเป็นสามในสี่เท่าของขวัญ อ่ะ อันนี้เราก็ยังใส่ไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าขวัญอายุเท่าไหร่ถูกไหม แต่มันมีวรรคถัดมาค่ะ ที่เขาบอกว่าถ้าปัจจุบันเนี่ยมิ่งมีอายุเป็นสิบห้าปี แสดงว่าอันเนี้ยใส่ได้เลยว่าตอนเนี้ยค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยมิ่งเนี่ยอายุสิบห้าปีนะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพี่อ้อมก็ใส่ได้เลยว่าปัจจุบันคือสิบห้าปี ถูกไหมปัจจุบันคือสิบห้าปี แล้วอนาคตข้างหน้าค่ะ โจทย์บอกว่าอีกสิบปีข้างหน้า แปลว่าอายุของแต่ละคนในอนาคตอะจะต้องโดนบวกเพิ่มไปอีกสิบถูกไหมนั่นหมายความว่าถ้าตอนนี้เขาอายุสิบห้าตัวมิ่งเนี่ยอายุสิบห้า สิบปีข้างหน้าก็ต้องบวกเพิ่มเป็นยี่สิบห้าปีอ่างั้นเท่ากับว่าตอนนี้มิ่งอะ เรารู้อายุของมิ่งหมดแล้วนะ เหลือแค่อายุของขวัญวรรคนี้ใช้ไปแล้วนะคะ ฆ่าทิ้งไปเลย มีอยู่วรรคหนึ่งที่เรายังไม่ได้ใช้ก็คือวรรคแรก มิ่งมีอายุเป็นสามในสี่ของขวัญ เราจะเอาข้อความเนี้ยนะคะคำว่ามีอายุเป็นสามในสี่เท่าของขวัญเนี่ยมาสร้างเป็นสมการ แต่สมการข้อนี้ดันบังเอิญว่าเจอโจทย์ที่มันแบบไม่ต้องตั้งสมการยากมากมายนะคะ ก็คือได้เลย เพราะว่า ตรงเนี้ยมันมีบางวรรคเนี่ยที่เขาบอกมาแล้วชัดเจนว่าอายุเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่มีอะค่ะ อันเนี้ยตัวแปรมันจะเริ่มเยอะขึ้น เดี๋ยวอันนั้นค่อยว่ากันนะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูอีก อ่ะย้อนกลับมาที่อันนี้ก่อน ปัจจุบันแสดงว่าโจทย์โฟกัสที่คำว่าปัจจุบันถูกไหม ปัจจุบันมิ่งมีอายุเป็นสามในสี่ของขวัญ ตรงเนี้ยเราจะเอามาสร้างเป็นสมการ ก็คือเรามาโฟกัสที่ช่องปัจจุบันก่อน เขาใช้คำว่ามิ่งมีอายุเป็น ปัจจุบันเนี่ยมิ่งอายุสิบห้าถูกไหม มีอายุเป็นคือเครื่องหมายเท่ากับนะคะคำว่าเป็นได้คือจะได้มีค่าจะเป็นพวกนี้คือเครื่องหมายเท่ากับทั้งหมดเลยอ่ะเป็นเป็นอะไรเป็นสามในสี่เท่าสามในสี่เท่าก็คือเศษสามส่วนสี่ ถูกไหมเท่าคำว่าเท่าคำว่าของคือเครื่องหมายคูณคูณอายุของขวัญซึ่งตอนนี้ถามว่าเรารู้ไหมว่าอายุของขวัญเป็นเท่าไหร่ในปัจจุบันเราไม่รู้ถูกไหมคะดังนั้นเราก็กำหนดให้มันเป็นตัวแปรอะไรก็ได้พี่อ้อมก็จะกำหนดให้มันเป็น A อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คูณเข้าไปอ่าทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะมิ่งในปัจจุบันก็คือสิบห้ามีอายุเป็นก็คือเครื่องหมายเท่ากับ สามในสี่ก็คือเศษสามส่วนสี่คำว่าของคำว่าเท่าคือเครื่องหมายคูณของใครล่ะของขวัญก็คือขวัญเนี่ยอายุเป็น A เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือหาว่าอายุของขวัญในปัจจุบันเนี่ยคือเท่าไหร่เราก็แค่แก้สมการนะคะ อยากได้ค่า A ทำยังไงนะคะก็ย้ายสี่ขึ้นไปคูณเนาะแล้วก็ย้ายสามนะคะลงมาหาร ตัดได้ไหมถ้าตัดได้ก็ตัดให้สุดนะคะสาม หนึ่ง สาม สาม ห้า สิบห้าก็แสดงว่า A เนี่ยมีค่าเป็นยี่สิบ เพราะฉะนั้นความหมายก็คือปัจจุบันเนี่ยขวัญอายุยี่สิบแสดงว่าอนาคตขวัญก็จะต้องอายุสามสิบถูกไหมคะแต่ทำไมไม่มีคำตอบล่ะย้อนกลับไปดูนิดนึงนะคะว่าโจทย์ถามอะไรอ่าโจทย์ไม่ได้ถามว่าใครอายุเท่าไหร่ถูกไหมแต่โจทย์ถามว่าอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย มิ่งมีอายุเป็นกี่เท่าของขวัญเขาถามเป็นกี่เท่าไม่ได้ถามว่ากี่ปีเพราะฉะนั้นนะคะก็จะได้ว่ามิ่ง มี อายุ เป็น กี่เท่าใช่ไหมก็เอาอายุมิ่งขึ้นก่อนอ่ะมิ่งยี่สิบห้าขวัญสามสิบอยากรู้ว่าเป็นกี่เท่าทำยังไงก็จับมาหารกันนะคะซึ่งอันเนี้ยใช้แม่ห้าตัดได้เนาะก็ห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบนะคะก็จะได้เป็นเศษห้าส่วนหกเท่าแค่นี้เลยนะคะเวลาถามว่าใครเป็นกี่เท่าของใครนะคะใช้เป็นการหารทั้งหมดเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบข้อคอควายนะคะเศษห้าส่วนหกค่ะ